หาสีสันค่ะ
พอมัน
มันจะแตก
แตก มันจะแตกเดี๋ยวบาดมือ
ไหน สองสอง
อิ่มยัง
เพื่อนโอ้มือไหนเฮ็ดเต็มหมอย
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วครับกับหล่าเนสในรายการปากหมานทางช่อง อะไรวะปากหมานน่ะลูกข้าวหนึ่งมั้ง <laughs> และ108shareนะครับวันนี้เราอยู่กลางทุ่งนานะครับเราจะมา ลองก่อนนะลองดูก่อนนะครับลองหาหอยนานะตอนแรกจริงๆอ่ะมันชื่อหอยเชอรี่เว้ยแล้วคราวนี้พฤติกรรมของมันน่ะก็คือกัดกินต้นข้าวที่อยู่ในนาต่างๆนะครับซึ่งนั่นก็เป็นโทษของมันเนาะ ซึ่งต้นข้าวอยู่ในนาแล้วคราวนี้มันก็เลยถูกเปลี่ยนชื่อนะครับว่าเป็นหอยนานะ ก็นั่นแหละอย่างที่บอกนะครับว่าโทษของมันก็คือมันกิน ข้าวนะครับกินต้นข้าวเนาะ แล้วคราวนี้ประกอบกับช่วงนี้พายุมันเข้านะครับซึ่งมันกำลังจะออกไปแล้วแหละนะฮะเมื่อวานก็คือฝนตกแบบเกือบ48ชั่วโมงเลยนะเกือบแบบ2วันนะ แล้วฟ้าหลังฝนนะมันเป็นอะไรที่แบบว่าควรที่จะออกมาอะไรอย่างนี้นะฮะ เราก็เลยจะมากันนะครับก็เดี๋ยวลองไปหาในนาดูก่อนนะครับถ้าไม่มียังไงเนี่ยเราจะไป เอาในต่งนะฮะภาษาไทยมันเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะภาษาบ้านเราเรียกต่งอ่ะโอเคนะครับก็ เดี๋ยวมาลองหากันนะมัน ก็จะหาไม่ยากเพราะว่ามันกินข้าวใช่ไหมกินต้นข้าวนะครับออกเป็นนี่ ไม่ยากเลยเพราะว่ามันไม่ได้ว่องไวเหมือนกับ อุ๊ย ไม่มันจับมาก่อนแล้ว <laughs> มันไม่ได้ว่องไวเหมือนปลาเหมือนอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็ไม่ยากหรอกน่าจะ พอได้กินพอได้อิ่มอยู่นะ <laughs> ก็ มันจะมีสองคลิปนะครับคลิปแรกเนี่ยเราจะหาเนาะเราจะเก็บนะครับแล้วคลิปที่สองก็จะไปประกอบกันนะครับทำเป็นก้อยอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย โอ้ย ลงไม่ได้น้ำมันลึกเกิน นี่มันถึงนี่ของผู้ใหญ่ของเด็กก็นอนอกนั่นแหละ
ไหนไหนไหน
อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าวัตถุประสงค์หลักของเราคือการแบบทำลายมันเนี่ย อันนี้คือไข่ของมันก็ต้องทำลายด้วยนะครับ เอาขึ้นมาแล้วก็
บีบ
ไม่บีบอะมัน
ลงน้ำหาไม่ค่อยเวิร์ก
อันนี้ทาใครอยู่
ฮะ
หน้าใคร
หน้าพี่
สองอันเลย
ใช่
สองผืน
กำลังหนึ่งสามสองสองสามตัว
เออ โต้เก็บไข่มันด้วยโต้
ได้ใครมา
เมื่อกี้น่าจะไม่เห็น
ยืมบุมันมา
นี่คือไข่ใช่ ไข่ของมันก็ทำลายไปเลยนะฮะ
ขี่ไปขี่กับเขา
มันอาจจะดูแบบ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะ แต่ว่าถ้าไม่ทำอ่ะ
เฮ้ย
มันคือศัตรูพืชไงทุกคน
เว้ย
มันก็เหมือนแมลงอะไรเงี้ย
เนี่ยวะของกูหา
ซึ่งแบบเนี้ยมันดีกว่าการใช้สารเคมีด้วยนะครับ แต่เอาจริงอ่ะ
ผลลิ้น
ถ้ามันระบาดจริงๆ เขาก็ใช้สารเคมีกันนะครับ
ผลลิน
ซึ่งมันก็จะมีผลทำให้ปลาปูอะไรเงี้ย เออ เอามาเลยมา อันนี้ก็ของเราเองนะครับ มันเล็กไปไหม
ในยู
เหรอ
เห็นปะ
อายุ
มันไม่มีวิธีที่ถูกต้องกว่านั้นเหรอโต
นั่นดิดูดากมันน่ะ
ใช่ไหม แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันจะหมดละ <laughs> ถ้าเยอะๆก็คือแบบ
มันมีสองอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
แกะตรงโตดมัน
อันนี้ของไฟใส่ไว้
อ้าวนั่นเบ็ดนี่นะ
ละ
<laughs>
กบมันตายกบมัน
ทรมานกู
อืม
ขาดคือ
อู้ปลากิน เสียให้ป้าโดดเอาว่ะ
จะจบเอามันเดิมปะ
เออ
อุ้ยใหญ่ดีอ่ะ อย่าแกล้งกันเดี๋ยวข้าววันนี้
ไม่ได้แกล้ง มันเหมือน
ยกเอาดีกว่ายกตรงนี้ดีกว่า
อุ้ยแม่งกับหนุ่ม
ดิตัวหนึ่ง
แล้วเกเอาจังไดนี่
ต้องลงไปก่อนเลย
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เลยเด้อ อย่าลงท่านี้ก็พอ
คนหนึ่งก็ถือที่ละนั่น
ฝนอันนี้เอาได้ ฝนลงเม็ดละ
ว่าแล้วมันก็เศร้า
ลงเม็ดเลยพี่
กูอยู่หน้ากูตัดหญ้านี่เป็นจังสีข้านึงก็เศร้า
อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่หรือเปล่าวะใช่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 
ผุนเมืองทางผุน
แต่เราจะทำไว้เหมือนเดิมได้ไหมได้แหละ อ่ะ มาที
เอาใส่จังสีเนาะ
เบาๆเบาๆเบาๆมันจะแตกเออ
มันจะแตก
มันจะแตกเดี๋ยวบาดมือ
เอ๊ะ
โอเค
พอ
อิ่มยัง <laughs>
เพื่อนโอ้มือไหนเฮ็ดเต็มหมอยังเด่นเห็นนี่แกะออกมา
ใช่
ไปยังคือได้หน่อย
คือ การทำก้อยหอยเนี่ย มันจะต้องเผื่อๆนะทุกคนอย่างเช่นประมาณเนี้ย อ่ะหอยตัวหอยพร้อมเปลือกเท่าเนี้ย มันจะเหลือแค่ประมาณ1/4อ่ะอีตัวหัวหอยอ่ะเพราะว่าตรงเราจะกินแค่ตรงหัวมันนะตรงตูดมันเราจะแบบทิ้งไปอะไรเงี้ยนะครับ ใช่ไหมเพราะว่ามันจะเป็นขี้เป็นเครื่องในอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีตาด้วยเดี๋ยวเราจะบอกอีกทีในคลิปประกอบนะฮะ
เกือบเสียเกือบเสีย
เอา
กล้อง
มันจะไปหอดใจ
ก็
ยางน้ำหนัก
ถอยดีกว่า อ่ะเราพอแล้วนะครับก็ประมาณนี้แหละมันก็พอมีแต่ว่ามันเสียเวลานะครับแล้วฝนมาแล้วด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูที่ตรงนะมันเรียกว่าอะไรวะภาษาไทยอะตรง
แม่ตรง
ตรง
ตรง
<laughs> โอเคเดี๋ยวตัดภาพไปที่ตรงเลย โอเคนะนี่คือ this is a ตรง <laughs> ซึ่ง คนมาเก็บไปแล้ว มันไม่มีแล้ว
นี่พี่
นะ เนี่ยการใช้ตรงตาถี่เนี่ยมันทำให้แบบ ปลาเล็กปลาน้อยมัน ตายอ่ะ <laughs> มันแบบตัดวงจรนะไม่โอเคเท่าไหร่นะอ่ะก็ เพิ่นเพิ่งมา เขาใช้คำว่าอะไรวะภาษาไทยอ่ะภาษาบ้านเราเรียกยามนะเอากล้องเอียง
ยาก
ภาษาบ้านเราเรียกยาม <laughs> มายามอะไรเงี้ยนะ เพื่อนเพิ่งมาเก็บไปเดี๋ยวเราก็จะไปขอเพื่อนมานะฮะแต่ว่าคลิปก็จะปิดเอาไว้เพียงเท่านี้ให้เห็นแบบสีเขียววิถีชีวิตอะไรอย่างนี้ก็คงเพียงพอแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แค่ Subscribe ครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายคลิปก้อยคลิปถัดไปสวัสดีครับ